กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมบอมเออร์เลอร์อีกเช่นเคยนะครับให้เสียงภาษาไทยโดยบอมเออร์เลอร์ นำเสนอ เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับผม เกมมือถือนั่นเองนะครับไม่รู้ว่าน่าเล่นหรือเปล่านะ อย่างที่ผมหวังไว้กะว่าจะได้ลงไปตีมอนอะไรประมาณนี้นะครับ เกมที่แล้วก็ทำให้เรา เสียใจนิดๆนะครับเกมนี้ก็คงจะ คล้ายๆ Ragnarok ยังไงก็ไม่รู้นะครับผม ดูแล้ว เหมือน Ragnarok เลยนะครับ ก็ไปดูครับนี่คือโหมดสร้างตัวละครนะครับก็ชื่อตัวละครไม่ ต้องคิดอะไรมากนะครับบอมเออร์เลอร์นั่นเองนะครับ ก็ต่อไปเลยนะครับ ดูเหมือนว่าจะให้เราตั้งสถานะกำลังนะครับแล้วก็กายนะครับผมจะตั้งกำลังกายนะครับฉลาดปัญญาว่องวาง ว่องไวอะไรนั่นผมไม่เอานะผมเอากายกับกำลังอย่างเดียวเลยนะครับ ก็ ตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ต่อไปเลยนะครับ กดต่อไปเลย เอา กดต่อไปสิ เออรออะไรล่ะ ก็ธาตุไฟนะผมไม่ต้องเรียกอะไรมากมายครับ ไปดูตัวเกมกันเลยดีกว่านะครับผมไม่เป็นการเสียเวลานี่เข้ามาแล้วตัวเกมก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับนี่คือกระเป๋าของเรานั่นเองดูแล้วก็คล้ายๆ Ragnarok นะครับภาพก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ตามความคิดของผมนะเหมือน Ragnarok นี่แหละ เกมนี้ก็เดินขึ้นมาแล้ว อืมอะไรเนี่ยคุยเหรอ ทำภารกิจอยู่ทางซ้ายมือนะครับเกมนี้ไปหาโหลดเล่นกันได้นะครับชื่อเกมชื่อว่าอะไรผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับ มันไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะเกมนี้แต่เห็นว่าเปิดใหม่นะครับใครเคยเล่นแล้วก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับใครยังไม่เคยเล่นก็ไปพิมพ์หาเอานะครับอยู่ใน Play Store นั่นแหละครับ โอ้ อะไรเนี่ย ทุกคนรีบลงเรือเร็ว โอ้เรือชูชีพเรือใหญ่เรากำลังจะพังนั่นเองอะไรประมาณนี้หรือเปล่า โอ้เรือเรือเรือ ก็ลงเรือชูชีพแล้วนะครับ ไปไหนต่อเลยเนี่ยอ้าวมาอยู่เกาะครับ เอาฮึบ ตัวหนักจริงๆเจ้านี่เอาดึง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 ขึ้นมาดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาเกาะ อ๋อติดเกาะนะครับตอนนี้ติดเกาะ มีคนมาช่วยเรานะครับ โอ้รอดตายแล้วขอบคุณที่มาช่วยข้าไม่เป็นไรหนูเจ้ามาจากไหนเหรอไม่รู้เหมือนกันข้าหลงทางมาเรือข้าล่มตอนนี้ข้าอยู่ที่ไหนกันเหรอโอ้เจ้าอยู่บนเกาะร้างแห่งหนึ่งแหละเจ้าจะต้องไปทำภารกิจให้ข้า งั้นเหรองั้นโอเคแล้วตัวอะไรอยู่ข้างเจ้าน่ะเสือไม่ใช่เหรอนั่นน่ะ มันจะกินข้าหรือเปล่าเนี่ยไม่กินหรอก เจ้าลองไปเปิดหีบดูข้าเปิดแล้วไม่รู้ได้อะไรมา เอาละในหีบนั่นมีอะไรบางอย่าง ข้าจะให้เจ้าพาข้าเข้าไปในป่าเพื่อไปหาบางอย่างมาทำภารกิจ ได้เลยตามข้ามาข้าจะพาเจ้าไปในป่า โรบินสันก็ได้ตามผมมาแล้ว แล้วผมก็ได้รับของขวัญมามากมายนะ ตอนนี้ก็ได้เปิดแล้ว ก็น่าจะได้อะไรหนึ่งชิ้นอะไรสักอย่างนี่แหละ นี่ก็ผมก็พาเขาเข้ามาในป่าจนมาถึงแอ่งน้ำแห่งหนึ่ง ก็ข้าเคยมาที่นี่แล้ว เจ้าต้องขึ้นแพแล้วไปที่จุดวาร์ป แล้วเจ้าก็จะวาร์ปไปอีกจุดหนึ่งโอ้นี่นะครับผมก็ได้ทำการวาร์ปมาแล้ว แล้วก็มาอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าผมกำลังวาร์ปมาอยู่ที่ไหน เอาละ ขึ้นฝั่งได้ เฮ้ย มีคนตามมาด้วยนะครับ โรบินสันบอกให้เราเดินเป็นหน้าเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เจอวาร์ป แล้วก็ทำการวาร์ปนะครับ ตอนนี้วาร์ปเข้ามาในป่าลึก ลึกเข้ามาในป่าใหญ่ ป่าใหญ่นั้นมีสิ่งที่อันตรายมากมาย เกาะเหนือนะครับ อ๋อ เรามาอยู่ที่เกาะเหนือแล้วนะครับ ตอนนี้คนเริ่มพลุกพล่านแล้ว แล้วก็จะไปเกาะไหนอีกแล้วเนี่ย เกาะไข่กินหรือเปล่า โอ้ มาถึงหมู่บ้านแล้วนะครับ หมู่บ้านคาเลง เป็นหมู่บ้านที่คนพลุกพล่านดีเหลือเกินนะครับ ตอนนี้ ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าผมอยู่ณ ณ จุดจุดไหนตอนนี้นะ ก็โรบินสันให้เราเข้ามาในกระท่อมแห่งหนึ่งครับ เพื่อมาแนะนำภารกิจให้กับยาย ยายแก่นั่นเองนะครับ หมอดู เจ้าพูดอะไร โรบินสันก็อธิบายว่าข้านั้นมาติดเกาะแห่งนี้ ข้าควรจะทำยังไงดี ทำภารกิจให้กับหมู่บ้านงั้นหรือ โอเคนะครับ ยายแก่ก็บอกให้เราออกไปนะครับ เพื่อมาในห้องอะไรสักอย่างนะครับผม ให้เราทำภารกิจนะครับ ก็ไป เจ้ารีบไปทำภารกิจให้ข้า ยายแก่หมอดูบอกให้เราไปทำภารกิจนะครับ ให้หมู่บ้านคาแรงนั่นเองนะครับผม ผมก็ได้ย้ายมาอีกกระต๊อบแห่งหนึ่ง ไม่รู้ว่านี่กระต๊อบของใครนะครับผม โอ้ นี่คือผู้ใหญ่บ้านนั่นเองนะครับ ก็ยายหมอดูให้เรามาหาผู้ใหญ่บ้าน ลูกสาวผู้ใหญ่บ้านช่างน่ารักเหลือเกิน อ้าว จะจีบลูกสาวผู้ใหญ่บ้านซะแล้ว เอาหมู่บ้านคาแรงนะครับผม ผู้ใหญ่บ้านก็มีลูกสาวคนหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็มาหายายอีกแล้วนะครับ เสี่ยวหลานนี่คือใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ก็ยายหมอดูก็อยู่นี่นะเหมือนกันนะครับ โอ้ ให้เราจัดการโจรนั่นเอง เลือกเป้าหมาย ไม่จริง อย่าบอกนะว่าเปลี่ยนกันตีใช้คนละ skill โอ้ ตาย ใช้คนละ skill อีกแล้ว ตาย เฮ้อ รีวิวแค่คลิปเดียวนี่แหละ ให้ตายเหอะ คนละ skill เอา เอาเข้าไป คนละ skill โรบินสันสู้เขาโรบินสัน ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นแล้วครับนี่ครับภาพ เฮ้อ ไม่น่าเล่นแล้วครับ ใครชอบแนวนี้ก็มาโหลดเล่นกันได้นะแต่ผม ไม่รู้สิ ไม่ค่อยชอบแฮะ เปลี่ยนกันคนละ skill เนี่ยบอมเบลเลอร์ไม่ปลื้ม เสียใจนิดๆแอบหวังไว้อย่างเยอะ ให้ตายเหอะ กลับเลยโรบินสันรีบมาเลยรีบมาเลย ก็จัดการโจรสลัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณยายคุณยายต้องการอะไรอีกเหรออืมเจ้าทำได้ดีมากไอ้หนูน้อยรับรางวัลไปสี่ดาว ดวงดาวอะไรสักอย่างนี่แหละ ไม่รู้เอาอะไรมาให้ ก็จะไปที่อื่นแล้วนะครับคุณยายบอกว่าให้ไปทำภารกิจต่อไปนะครับหมู่บ้านคาแรงยังมีอะไรอีกมากมายให้เรียนรู้อีกเยอะ ไม่เอาคุณยาย อี พี นี้พอแล้ว ก็มาหาผู้ใหญ่บ้านนะครับตอนนี้ ก็โรบินสันกำลังเจรจาอยู่นะครับพบโจรอีกแล้ว โรบินสัน คุยกับผู้ใหญ่บ้านลูกสาวผู้ใหญ่บ้านก็บอกมีโจรนะครับ ให้เราต้องการกำจัดโจร ทำยังไง ท่านพ่อให้บอมเบอร์เลอร์ไปจัดการโจรอย่างนั้นหรือ ก็เพิ่งจัดการมาเมื่อกี้เนี่ยยังจะให้จัดการอีกนั่นหรือ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูต่อไปนะครับว่าผู้ใหญ่บ้านให้เราไปทำอะไรสำรวจอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับนอกหมู่บ้านนะครับ ให้เราไปดูว่ามีโจรมีอะไรบุกมาอีกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับให้เข้าไปในถ้ำนะครับผม อืมถ้ำนี่มันช่างน่ากลัวเหลือเกินมันออกจะมืดมิดไปนิดนึงโอ้เรามากับผู้ใหญ่บ้าน <coughs> เรามากับลูกสาวผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็ดูดูลูกสาวผู้ใหญ่บ้านนะครับลูกสาวผู้ใหญ่บ้านชื่อว่าลูก้านะครับผมมี skill ดาว ดาวอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับมี skill โหดร้ายนะครับอือหือสุดยอดเลยลูก้า เท่ไปเลย สวยด้วยเก่งด้วย โกเลมเหลือง โอ้ลูก้าลูกสาวผู้ใหญ่บ้านนะครับ เราก็ได้มาสู้ รบในถ้ำครับ มาจัดการโกเลมกับลูกสาวผู้ใหญ่บ้านนั่นเองครับ ตอนนี้ผมก็เจอโกเลมเขียวนะครับตัวเขียวๆมันเดอะฮักนะครับมันเปิดมาก่อนโอ้โห damage แรงจังเลยนั่นเราเนี่ยตัวเขียวๆเนี่ย โอ้ลูก้าได้กระโดดจัดการพร้อมกับผมเมื่อกี้ไปหนึ่ง skill นะครับตอนนี้ผมจะใช้ดาว skill ทำไม่ตายของลูก้านะครับ โอ้ยยังโหดเลย อะไรเนี่ยเก้านาทีแล้วเหรอ ภาคมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยก็ดูเหมือนคลิปนี้จะจบแต่เพียงเท่านี้แหละครับไม่เอาอะไรมากแล้วนะผมว่าไม่มีอะไรมากหรอกเกมนี้ก็เอฟเฟกต์ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็คงเปลี่ยนกันตีไปคนละครั้งสองครั้ง ไปหาโหลดมาเล่นกันได้ครับส่วน ชื่อเกมนั้นเดี๋ยวผมจะลองไปหามาแล้วแปะใต้คลิปนะครับผม เออ ไปโหลดเล่นดูได้นะผมก็เล่นแล้วมันก็พอสนุกอยู่นะ แต่ skill มันน้อยไปนะผมว่า แล้วก็อีกอย่างมัน มันยังไม่ได้ feel อะคือเราโดนบังคับให้เรากดทีละ skill อะดูดีกว่าจะ skill ได้นี่ monster ยืนแข็งแล้ว โอ้โห แล้วมัน monster มันโดดมาเราหลบ skill มันไม่ได้อะคือ monster มัน skill มาแต่เราไม่สามารถทำอะไรได้ยืนรับเฉยๆเนี่ยเหมือนหุ่นนะ <laughs> ผมก็ไม่ชอบแนวนี้นะ ใครชอบก็ไปหาโหลดมาเล่นนะนะครับ ก็ดูเหมือนคลิปนี้ผมฆ่า golem สามตัวนี้เสร็จผมก็จะจบคลิปเลยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ใครมีเกมอะไรสนุกๆก็มาแนะนำให้ผมได้นะ ผมจะไปโหลดมาเล่นดูนะ ผมก็ตามหาตอนนี้ก็โรเบนโรเบต โรเบตแอนโซนะครับกำลังมาลงทะเบียนอยู่นะครับ ตอนนี้ มันก็ยังไม่เปิดสักทีนะ ผมก็รอมันเปิดอยู่เนี่ย ไม่รู้จะเปิดตอนไหนนะ มันจะเปิดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะครับ ตอนนี้ก็รีวิวเกม Free Fire นะครับ กับ อาร์ โอ วี ไป อี พี แรกนะ ก็ไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่นะ เกมนี้ก็คงไม่ค่อยมีคนดูนะ ก็คงตามนั้นแหละครับ ก็เดี๋ยวจะไปกลับไป ภาค Free Fire นะครับ วิธีปั๊ม rank วิธีอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับผม ก็เกม Free Fire ก็ยังไม่ได้ทำคลิปเยอะ ๆ เลยนะครับ ก็จะทำวิธีปั๊ม rank เพราะว่าช่วงนี้ก็ re-rank มาแล้วนะครับ ส่วนขั้นใหม่ก็ได้ลงไปแล้ว skin ปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด ผมก็พากย์เสร็จแล้วก็จับลงนะครับ ก็ฝากติดตามนะผม ก็ลงลงอาจจะลงก่อนคลิปนี้นะครับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ผมบอมเบลเลอร์ แล้วก็น้องลูก้าลูกสาวผู้ใหญ่บ้านนะครับ ไปแล้วครับ bye ครับ
Coming like a hell.